เราจะไปลอยกระทงกัน
รอที่นี่ ไปไปไปชีด้าเดี๋ยว
ติดตามด้วยนะครับ ลืมกดติดตามด้วยนะครับ
妈咪，我们去哪里
เรากำลังจะไปลอยกระทง ลอยลอยกระทงกันค่ะ กระทงภาษาจีนว่าอะไรคะ สวย
เฉยตัง
อ่าสวยเติ้ง
OK，那这个呢？
เทียนเรียกว่าอะไรคะ ล่า
จุ
ล่าจู
那这个呢？
อันนี้ทูบทูบว่าไงคะ
เสียง
香，那这个呢？这个什么？
เชียง ดอกไม้เรียกว่าอะไรคะ
ขวา
ควา
花。
ใบตองเรียกว่า
มามีน้ำของชิตา
อ่าใบตองเรียกว่าอะไรครับ
为什么？
อาของ
ชิต้า ใบตองภาษาจีนว่าอะไร
อาของชิลี่เสียง
香什么？
เสียงเจียวยี่
เย
เซียงเจียวยี
้เก่ง่มากเลย
อ่า เราจะไปลอยกระทงกันอ่ะ
โอเค let's go
ลอยไม่กระทงกัน
พร้อม
มามี
ขา
อันนี้ของชิต้าหรือเปล่าทำไม
ชินี่ ชินี่คะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าชิโนโตขึ้นไหมไป
ได้ลูก เหมือนกันแหละ
ไป let's go
เดี๋ยวมาม่าขอทาลิปสวยก่อนนะคะแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้ว
เออมามีเพื่อนเรา
ชีนขา ชีนสวยมากเลย แต่ว่าชีนเพิ่งตื่น
ของชิต้ายาวกว่าชิน่าอีก
Let's go.
อันนี้เหมือน
อันนี้ของเขาทำที่โรงเรียนนะ
อันนี้กระทงที่เด็กๆทำมาจากโรงเรียนอะไรของใครคะอ่ะ
อันนี้ของอันนี้ของชิลี
โอเคโอเคโอเค ใส่ถุงไหม
อ๋อ
ครับชีต้าครับ
โอ้ยโอ้
ฮะ
เอออันนี้ของชิต้า
โอเค let's go.
这是麒麟的，
ไม่เลยชิลีมัมมี่ทำในอ๋อชิลีของ
麒麟在学校拿回来，เดี๋ยวมาไม่ทำให้มา
ดาดีอันอันอันสีฟ้านี่ปลาก็กินนะ
ปลากินใช่ไหมเก่งมากเดี๋ยวให้ปลากินโอเค
อันนี้กิน
ไม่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 เราเราไปรอที่
เลย
รอที่นี่
ลอย
ไปไปไปชีด้า
โอเค ไปซีริน backyard ลอยกระทง
ไม่ร้องเหรอคะ ไม่ร้องเหรออืม อะไร พี่ปันอะไร
อ๋อ ไม่เข้าใจ จะดึงให้เสื้อมันตึงๆ คือชิต้าเนี่ย แต่งตัวอะไรทุกอย่างต้องเป๊ะมาก ใส่เสื้อเนี่ยก็ต้องตึง
ใช่เลย
กางเกงก็ต้องเท่าแบบพอดี
ใช่
รองเท้านะ ถ้าผูกเชือกนะ เชือกรองเท้าไม่เท่ากันก็ไม่ได้นะคะ มา ถุงเท้านะคะ ถ้าใส่แล้วไม่ยาวขึ้นมานะ ก็ไม่ได้นะคะ เบี้ยวข้างหลังก็ไม่ได้นะคะ นี่เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะคะ ที่นี่เป็น
อันนี
โรงแรม้ด้วยเป็นร้านอาหารด้วย
ที่ปอดของเชียงใหม่เลย
ใช
ตรง่มา
ของคุณพี่ตะโก้นะคะ วันนี้เราจะมาลอยกระทงกันแล้วก็ฝากท้องกันที่นี่ เด็กๆจะมาทำกระทงกันนี่โอ้มีกระทงด้วย
แล้วติดหลามด้วยนะลอยได้
มีพื้นที่เป็น backyard เหมือนเขาเรียกว่าสนามหลังบ้านใช่ไหม
ทำไมชื่อเป๊ะอยากอ่ะ
เพราะว่าเป็นสนามหลังบ้าน
อ่า
Let's go มา
อ่าตามพี่ตะโก้ไปตามคุณลุง
ทำที่ไหนนะ
วัน
เย็นมากเลย
เยอะดูอันที่อุ่นนะ
ใช่ตอนนั่งมันจะเป็นอย่างนี้รถธรรมชาติ
เขาทำยังไงนะ
โอเคค่ะ วิธีการนั้นเด็กๆ ใบตองเนี่ยก็ต้องเช็ดให้สะอาดนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเราไปเก็บมาสดๆจากต้นกล้วยใช่ไหม โอเค พี่โน่เก่งดูทำตามพี่โน่เลย
อ๋อชิโน่ตักได้แล้วเก่งมากเลย
เก่งมากเลย
ใช่อันนี้นะเปล่า teacher
ใช่ใช่อย่างนี้เลย
อาตักเลย ไอของต้าอันนู้น
红色
อันนี้สีอะไรคะ
ใช่ไหม
红色
ของเซอร์
หงเซอร์คือสีอะไรคะพี่ต้า
แดง
แดง
โอเค
และอันนี้ล่ะ อันนี้สีอะไรเนี่ย
橙色
เถินเซอร์สีอะไร
ถึงเซอร์
ส้ม
เก่งมากเลย
ส้ม orange และอันนี้ล่ะดอก
这什么？ชิโน่
สีฟ้า
สีฟ้า ภาษาจีนว่า
จีน
เอ่อหลานหลาน
เก่งมากเลยชิต้า蓝色โอเค
เก่งเออสีนี้ชิลินรู้แน่ๆเลย ชิลินสีนี้สีอะไรคะ สีอะไรคะ
อ่ะสีอะไรครับชิลีชิลิน
สีม่วง
สีอะไรคะชิลลี่
สีม่วง
ชมพูภาษาจีนว่า
เหมือนเสื้อ
โอ้เก่งจังเลย
เก่งมาก
แล้ว
เปิ่นอะไรนะ
เสร็จแล้วเหรอโอ้ชิลีเสร็จแล้วไหมช่วยหน่อย
ยาวๆชิลลี่
เอาติดฟ้าติดฟ้า
ชิลลี่เอาฮวาฮวาฮวาเปิ่นหงเสื้อแต่ฮวาเดี๋ยวมาตัดให้มามาตัดให้มาตัดให้
ให้พี่ตะกุตักให้เร็ว
อันเล็กเอาอันไหน โอ้โหชิลลี่เขาใช้วิธีการเด็ดเลยค่ะ โอ้โห
โอ้
สวยจัง
ยชี้ส่งหน่อย
โชว์หน่อยกระทงชิลลี่
เอามาด้วย เร็ว โอ้ชิโน่สวยมากเลยตรงไหน สวยมากเลยอ่ะสีฟ้าขาวโอ้ชิโน่สวยมากเลยอ่ะ
ชิต้า
ชิลีก็สวยเสร็จยังครับชิลี
ตรงกลาง
ยังเลยเหรอ
ไม่
อ่า
อืม
เอาไว้ตรงกลาง
เก่งมาก
ฮะ
โอ้ก็มีหลาย
ใช่โอเคป่ะเราไปถ่ายรูปกันป่ะ let's go
ไป let's go เสร็จแล้วค่ะกระทง
ถอยถือเองเลยมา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 อ่ะไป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 ตรงนั้นชิลีไปไปไปถ่ายรูปก่อน go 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 อ่ะอินตรงนี้อินตรงนี้อินตรงนี้ครับชิลีนชิลี อินตรงนี้ครับ อินตรงนี้ครับ โอเค มองกล้องมองกล้องครับ
หนึ่งสองสามเด็กๆยิ้ม
อายิ้มหวาน
เย้
พี่น้องให้แม่ถืออันหนึ่ง
现在一起拍吧，好不好？帮忙一下。
นี่นี่เดี๋ยวพาชิลินไปดูแมวเหมียว
มามามาเร็วเร็ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกแมวเหมียว
你赶快赶快拍。
เดี๋ยวเรียกแมวเหมียวมาอะไร
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอามามาใหม่มีมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ซ่อมให้ ไม่เป็นไรชิลลี่ไม่ทำของน้องนะ
ถ่ายรูปก่อน
บ๊ายบาย